สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนมาที่สวนยางพาราเปิดกรีด สวนใหญ่ของผมเองนะครับ นี่ครับ ใบเริ่มหล่น เหลือแต่กิ่งก้านนะครับ ก็ คงได้เวลา ที่เราต้องพัก หรือหยุดกรีดพักหน้ายางนะครับในช่วงนี้ ในช่วงของยางกำลังผลัดใบนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ สวนยางของผมก็จะเป็นที่ลาดสูงนะครับเพื่อนๆ ก็จะยางก็จะผลัดใบไวกว่า ยางที่อยู่ใกล้ๆห้วยนะครับ ยางที่อยู่ใกล้ห้วยเขาก็ยังสามารถกรีดต่อ อีกประมาณเดือนสองเดือนนะครับ เขาถึงจะปิดนะครับ แต่ ยางบนที่สูงอย่างนี้นะครับ ใบยางร่วงหล่นหมดนะครับ เหลือแต่กิ่งก้านใบนะครับ เราก็ต้อง ปิดกรีดนะครับเพื่อนๆถึงเวลาแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำยางไม่ออกแล้วนะครับ น้ำยางไม่ค่อยออกนะครับ เนื่องจาก สภาพดินที่ ขาดน้ำมานานแล้วก็แห้งเริ่มแห้งนะครับ น้ำยางก็ ไม่ออกแล้วครับ นี่ สามสี่มีดได้เท่านี้นะครับ ก็วิกนี้ก็จะ ขายวิกสุดท้ายนะครับ ขายวิกสุดท้ายนะ เจ็ดแปดมีด ขายวิกสุดท้ายแล้วก็จะทำการปิดหน้ายางแล้วนะครับเพื่อนๆก็รอฤดูกาลหน้านะครับ เปิด ในช่วง เมษาพฤษภานะครับ ช่วงที่เปิดกรีดช่วงนี้ก็ปิดหน้ายางนะครับ พักหน้ายางนะครับ ทุกคนเนื่องจากต้นยางส่งอาการแล้วนะครับ ส่งอาการบอกเจ้าของสวนแล้วว่าถึงเวลาต้องพักกรีดนะครับ นี่ครับ ใบแดงร่วงหล่นมาแล้วครับ ใบเขาจะหล่นมากลายเป็นปุ๋ยนะครับ กลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นยางนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นยาง ของปีก่อนๆนะที่จะย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยในภายภาคหน้าครับ ใบชุดนี้ก็จะ รอเวลาที่จะถูกย่อยสลายนะครับ ที่สวนก็จะ ปีนี้ก็จะนำฟางนะครับนำเศษฟางมาลงนะครับเพื่อน ฟางข้าวที่ทำการสีข้าวเสร็จนะครับ เราก็ เอาฟางมาลงนะเพื่อนเพื่อ ห่มดินนะครับเพื่อน ห่มดินให้ ดินมีความชื้นนะปีหน้าฝนตกลงมา ความชื้นจะได้ไม่หาย ไปไวเหมือนทุกๆปีนะครับ นี่ปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่เรานำฟางครับ ฟางฟางข้าวนะครับ มา คลุมหน้าดินนะครับ ใน สวนยางนะครับ ในสวนยาง นี่ครับ เอาฟางลงคลุมนะครับ เพื่อ กลายเป็นปุ๋ยให้ กับพืชในปีหน้านะครับรอฝนลงมา แล้วก็ รอการย่อยสลายนะครับ กลายเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ให้กับ สวนยางเราในภายภาคหน้า เพื่อที่ต้นยางจะได้มีปุ๋ยอินทรีย์ ในการ ใช้นะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ แล้วก็ เสริมเป็นพวกขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่ เดี๋ยวเราเอาขี้ไก่มา โรย บริเวณ กองฟางหรือฟางที่เราคลุมหน้าไว้ เดี๋ยวจะเอาขี้ไก่มาโรยนะครับ เพื่อจะ เป็นตัวเรียก จุลินทรีย์มานะครับ ย่อยสลาย ให้กับฟางกลายเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ เรามาดูฤดูกาลหน้าจะต้องดีกว่าฤดูกาลนี้แน่นอนนะครับ ลงมือทำ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ เพื่อน ก็ประมาณนี้ผ่านเพื่อนมาดูสวนยางที่เปิดกรีดนะครับ สวนยางอายุ ประมาณสิบ ปี กว่าๆเข้าสู่ปีที่สิบเอ็ดนะครับนี่ เราก็กรีดมา หลายปีแล้วนะครับ น่าจะห้าหกปีแล้วกรีดนะครับ นี่ครับ ต้นยางเริ่มสลัดใบนะครับ ใบเริ่มแดงนะครับ ก็ ถึงเวลาพักกรีดแล้วครับเพื่อนๆแล้วก็ เอาอินทรีย์วัตถุมาเสริมนะครับ พวกฟางข้าว นะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตรไทภู จะอัปเดตให้ดูเรื่อยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นขี้ไก่นะครับ ใส่มาประมาณสามปีแล้ว นะครับ ย่อยสลายหมดแล้วนะครับ นี่ขี้ไก่ ขี้ไก่แกบนะครับสามปี ย่อยสลายหมด นะครับ ก็เติมใหม่นะครับเนี่ยจะเติมใหม่ดูรากยางเข้ามากิน ปุ๋ยขี้ไก่ หาอะไรมาคลุมดินไว้เพื่อรักษาความชื้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ